สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีเจ้า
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 มื้อนี้พวกเขาสามคน
สามคน
สามคน
แกงอะไร แกงปลา
แกงปลา
ปลากระเป้า
ปลากระเป้า
หนึ่งสองสาม วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา cover เพลง
เสียใจแต่
แต่ไม่แคร์นะคะ เพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว คน cover เยอะเหลือเกิน เราก็เลยอยากจะโชว์ท่าทางอุบาทอุเบี้ยของพวกเราบ้างว่าให้ดูว่า สวยเหรอ
สวย
สวย
มั่นใจวะสวยเยี่ย
ฟังดีกว่า
โอเคป่ะหนึ่งสองสามเก๊กสวยก่อน
เพลงมา
จบได้แล้วหยุดได้แล้วหมดไปแล้ว พอได้แล้วเลิกกันแล้วอย่ารื้อฟื้นขอฉันคิดเรื่องอื่นๆใช้ชีวิตแบบส่วนตัว ได้ไหม ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันเคยรักรักเธอยังไง ก็ไม่ต้องรับรู้ทำร้ายฉันร้ายแรงเท่าไร ก็ไม่ต้องรับรู้ทิ้งฉันแล้วฉันเป็นยังไง รู้ไปก็เท่านั้น แค่คนรักที่หล่นหายแค่ความรักหนึ่งผ่านไปเพื่อนต้องเข้าแข่งถึงทุกครั้งสู้จนหมดแรงยังไงคงจะมีบางทีมันก็แพ้ ก็แค่น้ำตาที่มันไหลแค่นอนพักไม่นานมันก็สางไหม หยดที่เสียให้กับเธอไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่แคร์ จากวันนี้จากตรงนี้นาทีนี้ จำเอาไว้คนคนนี้ไม่ได้เหงา เพราะฉันทิ้งเรื่องเก่าๆและฉันคบคนใหม่แทนเธอแล้ว ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันเคยรักรักเธอยังไง ก็ไม่ต้องรับรู้ทำร้ายฉันร้ายแรงเท่าไรก็ไม่ต้องรับรู้ทิ้งฉันแล้วฉันเป็นยังไง รู้ไปก็เท่านั้น แค่คนรักที่หล่นหายแค่ความรักหนึ่งผ่านไปเพื่อนต้องเข้าแข่งถึงทุกครั้งสู้จนหมดแรงยังไงคงจะมีบางทีมันก็แพ้ ก็แค่น้ำตาที่มันไหลแค่นอนพักไม่ น้ำมันก็ซ้ำไหม หยดที่เสียให้กับเธอไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่แคร์ เมื่อเธอไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่จำไว้รู้ไหมว่าเธอได้ทำพลาดไปแล้ว แค่คนรักที่หล่นหายแค่ความรักหนึ่งผ่านไปเหมือนต้องเข้าแข่งถึงทุกครั้งสู้จนหมดแรงยังไงคงจะมีบางทีมันก็แพ้ แค่นอนพักไป น้ำมันก็ซึมไป หยดที่เสียให้กับเธอไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่แคร์ ก็แค่น้ำตาที่มันไหลแค่นอนพักหลับตาแล้วก็เริ่มใหม่ สิ่งที่เสียให้เธอไป ฉันแค่เสียใจแต่ไม่แคร์
ไม่แคร์
จบแล้ว
ก็จบแล้วเนอะเพลง
จบแล้วคนรัก
อ้าวเหี้ยยังไม่
จบจบเนาะ
แค่ความรักหนึ่งผ่านไปไม่ต้องเข้าแข่งถึงทุกครั้ง
สุดจะหมดแรงยังไงคงจะมีบางทีมันก็แพ้
เย้ yes yes
yes yes
สนุกมาก เดี๋ยวถ้าเผื่อว่า feedback คลิปนี้ตอบกลับมาเดย์มันจะมีอีกต่อไปนะคะ
ก็จะมีคลิปต่อไป โอเค ไปแล้ว
ยังยังไม่ดูตาเฉียวเย่เลย
อืมเฉียวเย่จัมโอ้โหจัมโบเอ็กมาก
เฉียวเย่มา
ไปแล้วพอเหอะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แค่